อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะบางทีเราอาจไปไกลได้มากกว่าเดิม หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเช้าๆเลยครับ EP ที่ 58 ครับ สวยๆจัดให้ครับ 200 บาทครับ ผ่านตลอดสายครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สวยมากสวยน้อยก็ 200 บาทครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระนางพญาครับ เนื้อดินเก่าครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เลี่ยมก่อเปิดหน้าเปิดหลังครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับค่ำๆครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 3ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ สมเด็จเงินล้านครับ ขายแค่หลักร้อยครับ 200 บาทครับ รายการที่ 4ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ 5ครับเป็นเหรียญหล่อหลังพระสมเด็จครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 6ครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าครับ ท้าวเวสสุวรรณกันพูดผีปีศาจครับ รายการที่ 7ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยหลังยันครับ หลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับ เหรียญหล่อหน้าเสือครับ รายการที่8ครับเป็นปางไสยญาติครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ ปางไสยญาติ รายการที่9ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่10ครับ เป็นพระผงสุพรรณครับ เนื้อดินเก่าครับ พระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่11ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มเนื้อชินตะกั่วหลวงพ่อพรหมครับ วัดช่องแคครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่13ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่14ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ ด้านหลังตอกโค้ด05ครับ รายการที่15ครับ น่าจะเป็นสังกัจจายครับหล่อโบราณเก่าครับ หลังยันครับ เนื้อโลหะครับ สังกัจจายหลวงพ่อดิษหรือเปล่าครับ วัดปากสะครับสายใต้ครับ รายการที่16ครับเป็นสมเด็จไม้แกะเก่าครับ สมเด็จไม้งิ้วดำแกะครับ สมเด็จขาโต๊ะครับ รายการที่17ครับเป็นพระปิดตาครับหล่อโบราณครับ ปิดทวารทั้ง9ครับหลังยันนูนครับ โค้ดดอกจันครับน่าจะเป็นสายใต้ครับ สวยงามครับอลังการงานสร้างเลยครับ พุทธศิลป์สวยงามครับ น่ารักน่าบูชาครับ200 บาทเท่านั้นครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่19ครับ น่าจะเป็นสมเด็จวัดอินทร์ครับ เนื้อผงครับ สมเด็จวัดอินทร์พิมพ์สามเหลี่ยมครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ หลวงพ่อเขียนหน้าลิงครับ วัดถ้ำขุนเนนจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่21ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับซุ้มกอเนื้อดินเก่าครับ รายการที่22ครับ เป็นเหรียญเสมาครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับหลังยันครับ ที่ระลึกผูกพัทธสีมาครับ เหรียญนอกครับ รายการที่23ครับเป็นพระซุ้มกอครับ เป็นพระหลวงพ่อปานครับ หลวงพ่อปานทรงครุฑครับ ด้านบนอุดผงเลยครับอุดผงเก่า เนื้อดินเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อปานทรงครุฑมหาอำนาจครับ รายการที่24ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ หลังเสือครับ จานยันนี่ครับ ลงอักขระเลขยันครับ รายการที่ 25 ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ หลังยันครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเก่าครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระนางพญาครับ นางพญาเลี่ยมกรอบเก่าครับ เลี่ยมเปิดหน้าครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ มี2องค์ครับ สวยๆเลยครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ด้านหลังจานยันครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นปั๊มเตารีดครับ หลวงพ่อทวดครับ น่าจะออกวัดไซอยุธยาครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ สวยๆเลยครับ 200 บาทก็เสียวได้ครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ รายการที่ 31 ครับ เป็นหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ ปืนแตกเสียนบาทครับ นำโลหะเก่าชำรุดมาหล่อหลอมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 32 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่33ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่34ครับเป็นสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ รายการที่35ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรครับจังหวัดพิจิตรครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ ไข่ผาซี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ขุนแผนเมตตามหานิยมครับ แคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่37ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่38ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่39ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับหลังยันครับ2482ครับ รายการที่40ครับเป็นหล่อโบราณชัยวัฒน์ครับ เนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่41ครับเป็นพระกิ่งครับ พระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่42ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพครับ หลังยัน5ครับ รายการที่43ครับเป็นพระกิ่งอุดกิ่งด้านข้างครับ สวยเก่าๆเลยครับสภาพใช้ครับ รายการที่ 44 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่ 45 ครับ เป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับ ตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มี 2 องค์ครับ ชินราชอินโดจีนครับ องค์นี้ไม่ได้ตอกโค้ดครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ มาดูฐานที่ 2 กันบ้างครับ สวยๆ ยาวๆไปเลยครับ 200 บาทครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นพระเนื้อผงสมเด็จโตครับ สมเด็จโตพรหมรังสีครับ วัดระฆังโฆสิตารามครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินครับ พระมเหสวนเนื้อชินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระโมคคัลลาครับ ใต้ฐานตอกโค้ดครับ วท1ครับ อุดกิ่งครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ พิมพ์สามเกลอครับ สวยๆ คมๆ เก่าๆเลยครับ ปิดตามหาอุดครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินเก่าครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ เก่าๆมันๆเลยครับเนื้อ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระปางลีลาเนื้อดินข้างเม็ดครับ ปางลีลาเม็ดขนุนครับ เลี่ยมกรอบเก่าเลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อผงครับ ด้านหลังน่าจะเป็นพระพุทธครับ รายการที่8ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ มีคราบไข่วัวด้วยครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระครับ รายการที่9ครับเป็นพระสมเด็จหลังตาโล่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่10ครับเป็นพระนาคปกครับเนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่11ครับ เป็นสมเด็จไกเซอร์ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์อกคุดครับ มีคราบกุด้วยครับ คราบกุคราบลาลักครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานครับ รายการที่14ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ พิมพ์หนุมานแบกแท่นครับเนื้อชินตะกั่วครับ มี2องค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เก่าครับไม่ทราบที่ รายการที่15ครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นครับ ปิดตาพิมพ์ปั้นเนื้อผงคุกลักครับ ปิดทองเก่าครับ ลักล่อนเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ รายการที่17ครับ เป็นชินราชใบเสมาหลังลายผ้าครับ เนื้อชินเงินครับ รายการที่18ครับเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ ลงรักเก่าครับ หลวงพ่อโตกุบางกระทิงครับจังหวัดอยุธยาครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับตากบครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือครับหลังยันครับ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองครับ น่าจะธรรมศาลาครับหลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับ เหรียญหล่อหน้าเสือครับ รายการที่21ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นปี15ครับ เก่าสภาพใช้ครับ มาดูพระกุกันบ้างครับ พระกุล่มโพครับเนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพระกุครับ หลังลายผ้าครับ มี2องค์ครับรายการที่23ครับ พระกุล่มโพครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ หลังลายผ้าครับ รายการที่24ครับ น่าจะเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ เนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่25ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ รายการที่26ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนหลังยันครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ เนื้อผงคุกรักเก่าครับ อุดกิ่งด้วยครับ รายการที่ 28 ครับ เหรียญหล่อหน้าเสือครับ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อเปิ่นครับ สวยๆ คมๆ เก่าๆ เลยครับ เสือมหาอำนาจหลวงพ่อเปิ่นครับ 200 บาทก็เสียวได้ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูชุดท้ายสุดกันบ้างครับ ฝากมาแบ่งปันครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นสมเด็จปางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายครับ หลังเจดีย์ครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ ด้านหลังเป็นข้าวสารเสกครับ แข็งเป็นหินเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูครับ แขนหักศอกครับ หลวงปู่ภูวัดอินทร์ครับ วัดอินทาวาสครับ กรุงเทพมหานครครับ เนื้อสวยๆ เก่าๆ เลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับ หลังยันครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆ ราคาเบาๆ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆ ไปครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ